สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปกันที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณภิญโญวิสัย ซึ่งเป็นเลขานุการวิสาหกิจชุมชนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณภิญโญคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้คุณภิญโญช่วยเล่าก่อนนะคะว่าสภาพพื้นที่ของชุมชนออนใต้ค่ะ มีความเป็นมายังไงคะในเรื่องของวัฒนธรรมก็ดีหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ของพื้นที่ของชาวบ้านที่เนี่ยค่ะ
ก็ <coughs> ในชุมชนตำบลออนใต้นะครับ ก็จะมีอยู่ 11 หมู่บ้านนะครับที่อาศัยกันอยู่ใน
อืม
หุบเขานะครับ เป็นชุมชนที่
ค่ะ
ยังคงรักษาเขาเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรม
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่แบบชาวเหนือนะครับ
ค่ะ
ก็ยังรักษาวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนี้อยู่ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีศักยภาพก็คือในเรื่องของ ต้นทุนทางธรรมชาติที่
อา
ภูเขาล้อมรอบมีแม่น้ำสามสายหล่อเลี้ยงอยู่ และที่สำคัญก็คือ เรามีแหล่งน้ำดีๆ ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสร้างแหล่งน้ำให้แล้วก็ ชุมชนแห่งนี้นะครับทำการเกษตรได้ดี มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ค่ะ
ก็มีเวลาที่จะทำงานฝีมือต่างๆนะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าชุมชนนี้เป็นแหล่งผลิตงานคราฟต์
ค่ะ อา
งานเสื้อผ้างานด้นมืองานสินค้าหลากหลายมากเลยนะครับกระจายอาศัยกันอยู่ในชุมชน
อืม ค่ะ มี11ชุมชนด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้วก็แต่ละชุมชนก็มีทำเรื่องของการเกษตรแล้วก็ใช้เวลาอย่างที่บอกว่าไปทำงานฝีมือ
ก็ ใช่ครับก็เป็นแหล่งผลิตที่นี่ในอดีตนะฮะเคย
ค่ะ ค่ะ
เป็นแหล่งผลิตเครื่องถ้วยศิลาดล
อ๋อค่ะ
ก็มีร่องรอยประวัติศาสตร์มีศิลาจารึกมีร่องรอยเตาเผาโบราณก็ยังมีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มอาชีพที่สืบทอด
อืม
ไออาชีพเหล่านี้อยู่นะครับก็
ค่ะ แล้ว ค่ะเดิมนี่ก็คือ11ชุมชนก็ต่างคนต่างอยู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็
ค่ะ
ต่างคนต่างทำอาชีพกันแล้วก็
อา
พอในปี 2559 เนี่ยเราก็ได้รับโอกาส
ค่ะ
มันก็ยังมีโครงการพัฒนาชุมชนโครงการหนึ่งที่โดยกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
ก็มาเลือกเป็นหมู่บ้านนำร่องที่จะพัฒนาโดยใช้ โมเดลหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็ได้โอกาสเข้ามาแล้วทำให้เราได้ เห็นต้นทุนนะครับ
อืม
เห็นศักยภาพเห็นบุคลากร เห็น resource ที่มีอยู่เนี่ยมันมหาศาลเลย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มมองเรื่องเปิดบ้านให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
อา
เราจะสามารถขายสินค้า ได้มากขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มเข้าไปโครงการกันดูครับ
ในปีแรกเนี่ยเขาเริ่มโครงการยังไงคะหมายถึงว่าการรวมกลุ่มอะค่ะต้องมีผู้ประสานงานหรือว่ามีการขับเคลื่อนยังไงกระบวนการตรงเนี้ยค่ะ
ก็ณจุดเริ่มต้นเนี่ยเรา ยังไม่มีองค์ความรู้เนาะแล้วก็อาศัย คัดเลือกผู้ประกอบการที่มีผลิตภัณฑ์ก่อน
อาค่ะ
คัดเลือกผู้ประกอบการที่เป็น local business ในชุมชนเนี่ยครับ10 กว่าราย
ค่ะ
ก็เข้ามาร่วมมือกันแล้วก็มาวางแผนร่วมกันว่าเราจะพัฒนาชุมชนเราไปทิศทางไหนสินค้าเราจะออกแบบอะไรค้นหาอัตลักษณ์
อืม อืม
ค้นหา ตัวตนของเราว่าอะไรคือจุดเด่นจุดแข็งของเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เริ่มขยับกันแล้วก็พัฒนาสินค้าก่อน
อา
พัฒนาแบรนด์พัฒนาสินค้าชุมชนก็เกิดอัตลักษณ์ปลา3ตัวขึ้นมา
อืม
เอาไว้เป็นโลโก้เอาไว้เป็นตัวสื่อสารว่าที่นี่เรา ออนใต้เราเป็นบ้านจุ้มเมืองเย็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอา
เริ่มครับเพื่อนด้วยกลุ่มเล็กๆครับ
ค่ะอย่างที่บอกว่ารวมกลุ่มกันเนี่ยเริ่มต้นจากผู้ที่ทำงาน10กว่าคนเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วในการขับเคลื่อนปีแรกๆค่ะมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ก็ ปัญหาหลักๆก็ในเรื่องของ
อืม
องค์ความรู้ของเรา
อืม
นะครับเรายังไม่มีองค์ความรู้คือเราอยากจะทำท่องเที่ยวแต่เรายังไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่เคยทำและไม่มีความรู้ก็ต้องอาศัยขอที่ปรึกษาขอพี่เลี้ยง
อา อา
ขอโค้ชจากกระทรวงต่างๆหน่วยงานภาครัฐหรือว่าเอกชนรวมถึงมหาลัยต่างๆที่ เขายินดีที่จะมาโค้ชชุมชนครับก็อาศัยพี่เลี้ยงเยอะหน่อยครับ
ค่ะ อืม อะฮะค่ะ
เข้ามาร่วมบูรณาการทำงานร่วมกันก็กลุ่มก็เริ่มชัดขึ้นก็รวมเป็นการยังเป็นการรวมกลุ่มแบบหลวมๆอยู่นะครับยังไม่ได้จดจัดตั้งองค์กรอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมคะกว่าจะมาจัดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ก็พอ ก็จากปี 59 60 61ก็เริ่มเห็นตัวตนคนทำงานคนเห็นด้วยก็ทำงานด้วยกันคนที่
อืม อา ไม่เห็นด้วยก็ออกไป
ไม่อยากทำก็เริ่มขยับขยายออกไปก็เลยไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวขึ้นมา
อืม ค่ะ
ก็เพราะว่าก็มองหาว่า ในชุมชนเนี่ยการรวมกลุ่มมัน มีรูปแบบการรวมกลุ่มเป็นอะไรบ้างเป็นชมรมเป็นสมาคมเป็นกลุ่มชุมชนอะไรครับสุดท้ายแล้วก็มามองว่าในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันมีการจดจัดตั้งที่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมกฎหมายรองรับด้วยแล้วก็
มีหน่วยงานใช่มีกฎหมายรองรับก็เลยเลือกไปจดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวขึ้นมาครับ
ค่ะ จาก59มาถึง62เนี่ยเหลือกี่คนคะที่มารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน
ก็ทีมไปจดจัดตั้ง7คน
อืมค่ะ
ครับ7คนก็ไปตั้งกลุ่มกันไปเพราะว่า เริ่มเห็นภาพครับเพราะเริ่มลองทำตลาดลองดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเริ่มเห็นภาพก็ประกอบการที่เอาด้วยกันก็มาตั้งกลุ่มท่องเที่ยวกันแล้วก็
อืม อา ค่ะ อืม
ค่อยทำเป้าหมายที่เราจะทำตลาดร่วมกัน
ค่ะ
ครับสร้างตลาดสร้างดีมานด์เข้ามาที่อยากจะให้คนเข้ามาใช้ทรัพยากรของเราแล้วก็
อืม
จะไม่เปลี่ยนแปลงวิถีแต่ละคนก็ใน7คนเนี่ยก็เหมือนเป็นเจ้าของธุรกิจมี
อืม
ทั้งกลุ่มโฮมสเตย์ทั้ง
อา
เจ้าของร้านอาหารร้านกาแฟในชุมชนเจ้าของผลิตภัณฑ์ชุมชน
ค่ะ อืม
สวนเกษตรที่มีศักยภาพที่อยากจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรครับ
ค่ะ อา
ก็มาเริ่มคุยกันก็ จดเป็นวิสาหกิจขึ้นมาแล้วก็ขับเคลื่อนร่วมกันไป
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มมาโยงได้แล้วว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีใครบ้างแล้วก็มาจัดเรื่องขอ่ง
ใช
ท่องเที่ยวนะคะ
ครับ
มาถึงเรื่องของตัวของท่องเที่ยวค่ะเรามาประชุมกันแล้วกลายเป็นเส้นทางหรือว่ามี
ครับ
อะไรที่ออกไปเสนอให้กับนักท่องเที่ยวบ้างอะคะ
ก็ ที่นี่มันมีความหลากหลายอยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็กิจกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะเสิร์ฟให้นักท่องเที่ยวหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม อา
ท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตมา
ค่ะ
เรียนรู้นะครับท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์เดินป่าดูดาว
อืม โอ้
ทำเกษตรเลยครับมันมีความหลากหลายอยู่แล้วก็พยายามหาลูกค้าเข้ามาใน channel ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แรกๆก็ลองผิดลองถูกอยู่เยอะเหมือนกันครับ
แล้วตอนนี้มีแบบแบ่งเส้นทางหลักๆเนี่ยอย่างหนึ่งวันเนี่ยที่อยากจะไปเที่ยวเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้บ้างแล้วก็อย่างเช่นไปค้างคืนเป็นโฮมสเตย์มีกิจกรรมอะไรให้บ้างค่ะ
ครับ ก็เป็นตัวอย่างแพ็กเกจที่เป็น daily ก็นักท่องเที่ยวจะชื่นชอบก็คือจะเป็น
อา
แพ็กเกจ one day ที่เราจะรวมความหลากหลายมาให้ได้สัมผัสนะครับก็จะเริ่มเช็คอินที่ร้านกาแฟก่อน
อืม ค่ะ อ๋อ
เวลาเดินทางจากในเมืองมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็จะมี คาเฟ่หลายๆคาเฟ่ที่เป็นสมาชิกตอนนี้สมาชิกมีอยู่40กว่าราย
โอ้จากวันนั้นขยายไป40กว่ารายแล้วนะคะ
นะครับซึ่ง 40กว่ารายครับก็แล้วก็จะหมุนเวียนไป
อืม อืม
คาเฟ่
อ๋อ
ร้านกาแฟต่างๆที่เป็น local business เสร็จปุ๊บเราก็จะพามีไกด์ชุมชนมีรถนำเที่ยวที่จะไปรับพาไป
ค่ะ อืม
เยี่ยมชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์อย่างเช่นวัดเชียงแสนวัดป่าตึงหลวงปู่ล่าพิพิธภัณฑ์ แล้วก็
อืม
ไปทำกิจกรรมเช้าๆเนี่ยอาจจะไปทำกิจกรรม DIY สักอย่างนึงอย่างเช่นไปทำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติหรือว่าไปทำขนมพื้นบ้าน
อืม อืม
ไปเรียนรู้การปั้นเซรามิกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มาทานอาหารในสวนเกษตรอินทรีย์ออนไทฟาร์ม
อืม
ก็เดินเล่นในสวนไปดูพืชผักพื้นบ้านอาหารปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็สามารถสนุกกับการทำกิจกรรมเชฟกระทะไหม
<chuckles>
<laughs> เรียนรู้การทำอาหารพื้นบ้านง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็
อย่าง
ชอบครับ
ค่ะอย่างครึ่งแรกก่อนมาถึงก็ไปทานกาแฟพักผ่อนแล้วก็ไปวัดวัดที่บอกมาเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะของในชุมชนเนี่ยค่ะ
ใช่ ถ้าในชุมชนออนใต้เนี่ยจะมี สองจุดจุดแรกเนี่ยวัดป่าตึงหลวงปู่ล่าเนี่ยจะเป็นที่รู้จักเขาจะมีหลวงปู่ล่าตาทิพย์ซึ่งสรีระสังขารท่านยังอยู่นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็มากราบไหว้ขอพรและที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์
อืม
เครื่องถ้วยสันกำแพงที่จะเป็นประวัติศาสตร์ชุมชนมีการรวบรวมไว้มีศิลาจารึกเป็นของชุมชนเองก็จะเริ่มเล่าเรื่องประวัติศาสตร์จากจุดนี้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงวัดเชียงแสนที่เป็นต้นกำเนิดอำเภอสันกำแพงเป็นเมืองเก่าอะไรเงี้ยครับ
อา ค่ะ
ก็จะเล่าเรื่องสตอรี่ประวัติศาสตร์ให้นักท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ก็ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์กัน
ค่ะ
ที่มาที่ไปของคนชุมชน
ค่ะหลังจากนั้นก็ไปลงทำ
ก็ไปดูวิถีชีวิตชุมชนนิดนึงตามความสนใจที่อาจจะให้นักท่องเที่ยวเลือกครับว่าบางคนชอบงานผ้าก็จะพาไปงานผ้าบางคนชอบ
ลงทำเครื่องฝีมือ ค่ะ อืม
ด้านอาหารทำขนมหรือบางคนอยากจะปั้นเซรามิกก็พยายามให้
อืม
mix and match ตามความต้องการของนักท่องเที่ยวนะ
ค่ะอันนี้ก็คือจบ
ครับช่วงบ่าย
ยังนี่ครึ่งเช้าเองนะคะมีตอนบ่ายต่ออ๋อค่ะ
เป็น half day อันนี้คือเช้าเอง <laughs> ช่วงบ่ายก็จะพาไป สวนมัลเบอรี่ไป art museum ไปทำเรื่องสปาบ้านทุ่งอะไรเงี้ยครับไปทำลูกประคบสมุนไพรก็พยายามแชร์ให้ความหลากหลาย
อา อ๋อ
ถ้าหากมีเวลานอนกลางคืนนะครับก็จะมีโฮมสเตย์ที่รองรับอยู่ประมาณ10กว่าครอบครัวที่เปิดบ้านรับนักท่องเที่ยวกิจกรรมไฮไลท์ของออนใต้ยามค่ำคืนก็จะเป็นจุดที่เราขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดหรือว่า
อืม ค่ะ อืม
dark sky ครับ
อ๋อไปดูดาวเหมาะเลยใช่ไหมคะ
ด้วยโครงการพระราชดำริ2แห่งมี2อ่างเก็บน้ำที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เป็นจุดที่มืดแล้วก็มองเห็นดาวได้ชัดมาก
อืม อืม
เห็นต้นทุนธรรมชาติที่งดงามแล้วก็เลยขึ้นทะเบียนเป็นเขตท้องฟ้ามืด
อ๋อ
ที่จะไปจัดกิจกรรมดูดาวกัน
เขต อนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยหลายคนนี่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยนะคะมีเขตอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับ มี
เออ
เพิ่งร่วมกับทาง สถาบันวิจัยดาราศาสตร์กับทางททท.ก็รู้สึกจะมีอยู่11แห่งที่ขึ้นทะเบียนปีที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะของเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ก็ที่นี่เป็นชุมชนแห่งแรกที่นี่เป็นชุมชนแห่งแรกที่มาทำเรื่องเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ครับ
ค่ะแล้วถ้าไปดูดาวนี่คือไปดูได้ทุกวันหรือว่าเป็นช่วงฤดูกาล
ก็
มีจัดกิจกรรมยังไงคะค่ะ
จริงๆแล้วถ้า กิจกรรมมันก็จะมีอยู่2ส่วนผมก็จะมีทีม ไกด์ดาราศาสตร์ที่จะคอยให้ความรู้เรื่องดูดาวเบื้องต้น
อืม
ตอนนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันมือถือ
อ๋อ
อย่าง Stellarium ที่สามารถ ดูดาวกลุ่มดาวต่างๆอันนี้สวยครับมี3มิติให้เราดูเลยว่ากลุ่มดาวนี้กลุ่มดาวอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เรียนรู้การถ่ายภาพดาวด้วยมือถือ
อ๋อ
เพราะมือถือรุ่นใหม่นี่สเปคค่อนข้างดีถ่ายรูปดาวได้
อาค่ะ
ช่วงฤดูนี้เริ่มถ่ายทางช้างเผือกได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ในช่วงฤดูนี้เลยเหรอคะเห็นทางช้างเผือกเลย
ก็ตั้งแต่เดือน กุมภาไป ทางเผือกมันก็จะโผล่พ้นขอบฟ้าก็จะเริ่ม
อืม
ถ้าอากาศดีๆก็เริ่มถ่ายรูปได้ครับ
โอ้ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะกิจกรรมนี้อันนี้พอกลางคืนแล้วอีกวันหนึ่งต่อมาถ้านอนค้างไปทำอะไรต่อ
ครับผม ก็ถ้าเราค้าอีกวันหนึ่งก็จะ จริงๆแล้วก็จะตามความต้องการของลูกค้านะครับว่าสนใจในเรื่องศิลปะไหม
อืม
นี่ก็มี art museum
ค่ะ
อยากจะไปออนเซ็นไหมก็จะเชื่อมโยงไปแหล่งท่องเที่ยวรอบๆอย่างเช่นน้ำพุร้อนสันกำแพงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็จะเชื่อมโยงไป
ก็เริ่มออกไปเพื่อนบ้านแล้ว
ครับผมก็เชื่อมโยงต่อไปครับผม
น้ำพุร้อน อ๋อค่ะก็เรียกว่าไม่ได้อยู่ที่ชุมชนเราชุมชนเดียวก็ขยาย่ไปสู่เครือข่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช ครับผม ก็ ปิดท้ายแล้วต้องไปช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์ชุมชน
อืม ค่ะ
ครับผม
วันนี้ ผู้หญิงชอบเลยนะคะเรื่องของช้อปปิ้ง
ใช่ครับก็พาไปช้อปปิ้งแหล่งผลิตเลย
ตอนนี้ ผลิตภัณฑ์เด่นๆของชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
มีงานครับงานผ้างานฝีมือที่นี่ปั่นกลอทอย้อมยังคนสืบสานไว้อยู่
อืม
งานผ้าด้นมือครับ
ค่ะ
งานปักมือเนี่ยเป็นอาชีพดั้งเดิมเลยก็จะมีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มผู้สูงอายุที่ ยังคงสืบอาชีพนี้มานะครับเดิมเนี่ยเป็นแหล่งผลิตใหญ่เลยครับ
อืม
OEM รับจ้างผลิตแต่พอเราทำท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อ
เขามีออเดอร์มี
ค่ะ
pattern ต่างๆที่ผลิตเป็นแบรนด์ของตัวเอง ก็สร้างงานให้กับคนในชุมชนอย่างต่อเนื่องเลย
อ๋อ อืม
ภาพสวยครับผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงหลานไปดูทีวีไปปักผ้าไป
ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในชุมชนครับ
อืม หลักๆเลยเนี่ยผลิตภัณฑ์ก็คือเรื่องของผ้าปักมือนะคะ
เรื่องของงานผ้าปากงานผ้าด้นต่างๆนะครับเป็นงานฝีมือเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มเกษตร
แล้วส่วนใหญ่ ค่ะกลุ่มเกษตรนี่ปลูกอะไรนะมัมเบอรี่เหรอคะที่บอก
ครับ กลุ่มเกษตรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในอดีตเป็นพวกพืชผักนะครับที่นี่เกษตรกรก็ถือครองที่ดินคนละนิดละหน่อยก็จะปลูกผักผสมผสานเป็นไปทางพืชผักพื้นบ้านตอนนี้ก็เริ่มต่อยอดมาทำเรื่องท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่
อืม ค่ะ อืม อ่า
เราทำเป็นคอนเซ็ปต์สปาบ้านทุ่งอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะเป็นการบูรณาการระหว่างการท่องเที่ยว
ค่ะ
กลุ่มนวดแผนไทยกลุ่มเกษตรกร
อืม ค่ะ
กลุ่มท่องเที่ยวที่เราบูรณาการกันเพราะว่าเกษตรกรก็จะมีเป้าหมายในการเพาะปลูกเป็นปลูก
อืม
สมุนไพร9อย่างที่เรามาทำลูกประคบอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ขายฐานกิจกรรมเวิร์กช็อปให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้เรื่องลูกประคบสมุนไพร
อืม
ก็เกิด activity ขึ้นก็หมอนวดต่างๆที่มีทักษะการนวดแผนไทยในชุมชน
ค่ะ อือฮึ
ก็ไม่ต้องไปทำงานในเมืองละบางคนขับมอเตอร์ไซค์ไปนวดอยู่ร้านนวดในเมืองถ้ามีนักท่องเที่ยวมาที่นี่
ค่ะ อืม
เขาก็สามารถทำงานในชุมชนได้ก็ เกิดการบูรณาการขึ้นครับ
อืมค่ะ มีสปาบ้านทุ่งนะคะก็คือการนวดนะคะที่ตัวหลักเลย
ใช่ใช่ครับสมุนไพรครับ
ค่ะ ค่ะและมีเส้นทางอื่นอีกไหมคะ
เส้นทางอื่นๆก็จริงๆแล้วมีเส้นทาง
เดินป่า อา
เดินป่ามีแต่ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าบุคลากรความเชี่ยวชาญ
ยัง อืม อ๋อ
ของเรายังไม่ค่อยพร้อมแล้วก็มันเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติด้วยก็ต้อง
ค่ะ อ๋อ
ประสานความร่วมมือหลากหลายครับ
ค่ะ
ก็ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีครับให้คนมาได้ใช้เวลาอยู่ในชุมชนครับ
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาคะในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ไปค่ะยังเป็นกลุ่มของคนไทยหรือว่ามีขยายไปตลาดไหนยังไงบ้างอะค่ะ
ถ้าเป็น part
อืม
ก่อนหน้าก่อนโควิดนะจะเป็นคนไทยกลุ่มหน่วยงาน
ค่ะ
ที่มาศึกษาดูงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็นักท่องเที่ยว
อา ค่ะ
walk in ก็ยังน้อยอยู่ในช่วงโควิดเราก็ยังสร้างมาตรฐานใหม่ทำมาตรฐานชามาตรฐาน
อืม
New Normal ก็เริ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัว
อา อืม
ที่เป็นกลุ่มเล็กๆมาใช้เวลากับครอบครัว
ค่ะ
หลังโควิดมาเราได้โอกาส จาก การไปทำ business matching กับหน่วยงานต่างๆผ่านทางททท.อะไรเงี้ยครับก็เจอนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ก็ลูกค้าก็เริ่มเปลี่ยนครับมีต่างชาติที่เข้ามาหมุนเวียน
อืม
เที่ยวในชุมชนเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะก็หมายความว่าไปเจอกลุ่มเป็นผู้ประกอบการท่องเที่ยวของต่างชาติอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เขาก็พานักท่องเที่ยวเข้ามา
พานักท่องเที่ยวมาเพราะตรงเนี้ย ชุมชนออนใต้เนี่ยเราอยู่ครึ่งทางระหว่าง ตัวเมืองกับแม่กำปองพอดีก็เป็นโอกาสที่อย่างน้อยคือมันอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็ได้โอกาสที่ท่องเที่ยวหมุนเวียนเข้ามาใช่ครับ
ก็แวะตรงนี้สักคืนหนึ่งได้ อืม ค่ะ ถามถึงในการทำงานตั้งแต่ปี 59 จนถึงปัจจุบันนะคะ เรียกว่าอะไรเป็นปัจจัยสำเร็จของชุมชนคะที่ทำให้เดินมาถึงวันนี้ได้อะค่ะ
มัน เรียกว่าคนในชุมชนเนี่ย พัฒนาตัวเองนะครับ กลุ่มที่เรารวมกลุ่มกันเนี่ย ทุกคนเหมือนระเบิดความต้องการตัวเองออกมาเราอยากจะ
อืม
ทำเราอยากจะพัฒนานะอย่างเจ้าบ้านโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็ลงทุนเองกันหมดเลยซื้อหมอนซื้อผ้าห่มตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการที่อยากจะรับนักท่องเที่ยวเขาก็จัดสถานที่จัดกิจกรรมของเขาเองซึ่งมันไม่มีเงินมา support แต่ทุกคนกล้าลงทุน
อา อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นพอทุกคนกล้าลงทุนมันก็ การรวมกลุ่มกันเราก็ต้องทำ marketing เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
ก็มาช่วย support ธุรกิจต่างๆซึ่งหน่วยธุรกิจต่างๆมันก็เอื้อประโยชน์ในชุมชนครับมันสร้างงานสร้างรายได้ในชุมชนมหาศาลเลยเหมือนเป็น มันเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนค่อนข้างดีรูปแบบหนึ่งเลยครับ
อืม ค่ะ และในกลุ่มเนี่ยเคยทำแล้วก็แบบท้อกันบ้างไหมคะเพราะว่ามันใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะคะในการจะ ขยับจากก้าวแรกมาถึงปี62ที่รวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีบ้างครับที่บางคนก็เลิกไปก็มี
ค่ะ
เพราะว่าเราการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้เป็นอาชีพหลัก
อืม
หลายคนก็ทำอาชีพซึ่งเขามีอาชีพของเขาอยู่แล้วบางคนทอผ้าก็ทำผ้าอยู่บางคนตัดกระเป๋าผ้าเขาก็ตัดกระเป๋าอยู่คนเป็นเกษตรเขาก็ทำเกษตรเขาทำอาชีพของเขาอยู่
ค่ะ อืม อืม
การท่องเที่ยวมาเสริมแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ให้กับเขา
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเชื่อมมา บางรายเขาก็ไม่ทำการท่องเที่ยวแต่เขายังทำธุรกิจของเขาอยู่อะไรเงี้ยครับเพราะไม่มีความพร้อมบุคลากรไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เริ่มปรับเปลี่ยนกันตาม วิถีเราไม่ได้บังคับเราไม่ได้เปลี่ยนวิธีเขาแต่ว่าเอานักท่องเที่ยวเข้ามาหมุนเวียนแล้วก็กระจายกันไปสร้างรายได้ตามหน่วยธุรกิจต่างๆในชุมชนไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์สวนเกษตร
อา ค่ะ
ร้านค้าร้านกาแฟที่เป็น local business ในชุมชนทุกอย่างมันก็ช่วยกระจายรายได้ไปจริงๆครับ
ค่ะและในส่วนของการพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์เองนะคะเรื่องของ ผ้าฝีมือเองเรามีหน่วยงานไหนหรือว่าใครที่เข้ามาช่วยดูในเรื่องของการพัฒนารูปแบบหรือว่า
ครับ
เป็นแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
ก็จะมีโครงการพัฒนา ของทางภาครัฐนะครับในช่วงโควิดนี่เยอะมากเลยในช่วง
ค่ะ เออ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งอบรมออนไลน์ออฟไลน์ก็ดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีโค้ชชุมชนมี ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมจังหวัดพัฒนาชุมชนหลายๆหน่วยงานเนี่ยมาทำเรื่องท่องเที่ยวมาทำเรื่อง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์กันหมดเลยก็โอกาสในการพัฒนาดีเยอะมากครับเพราะฉะนั้น pattern ก็จะเปลี่ยนไปตลอดก็ไม่หยุดนิ่งผมชอบผู้ประกอบการตรงนี้คือ
ค่ะ อา
เขาคิด pattern ใหม่ๆตลอด
อืมแสดงว่าผู้ประกอบการเองก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ
ใช่พอมันรู้พัฒนาเพราะว่าในตลาดแข่งขันผมก็ได้เรียนรู้กับผู้ประกอบการหลายรายเขาไปออกบูธเมืองทองเข้าไป
พัฒนาด้วย
ไปอยู่ในตลาดที่มันแข่งขันทั่วประเทศอะไรเงี้ยถ้าเขาอยู่นิ่งทำ
ค่ะ
pattern เดิมเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่สามารถไปขายอีกรอบหนึ่งได้ละเพราะจะถูกการก๊อปปี้จากชุมชนนั้นชุมชนนี้จากที่อื่นโดยอัตโนมัติว่าบอกเขาบอกอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องตื่นตัวแล้วก็
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่าหยุดพัฒนา
อย่างแกนนำที่เริ่มต้นเนี่ย7คนอยู่ในรุ่นไหนอะคะอยู่เป็นวัยไหนเอ่ย
มีหลายวัยครับก็มีทั้ง60
อา
70 มี
โอ้ค่ะ
กลางๆคนประมาณ40 50ถึงน้องๆ20กว่าอะไรเงี้ยครับที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่กลับมาที่ชุมชนก็หลายคน
อ๋อ อ๋อก็ผสมผสานกันนะคะ
นะครับ ผสมผสานกันครับด้วยการทำงานหลายวัยมันก็ยากหน่อยแต่ว่ามันมีพลังครับมีพลัง
<chuckles> ค่ะ อา แล้วเห็นบอกว่าที่ชุมชนเองก็จะมีทำเป็นกาด ทุกวันศุกร์ด้วยเหรอคะทุกวันเสาร์เหรอคะ
ช่วงก่อนโควิดเราพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจช
อืม่
วงหลังโควิดนะครับช่วงโควิดรอบสองนะครับเรากระตุ้นการขายก็พยายาม
ค่ะ อืม
เปิดตลาดนัดให้คนในชุมชนได้มีพื้นที่ขายไปสร้างพื้นที่ขายเองสร้างตลาดเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะอยู่ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะเปิดอยู่ไหม
แล้วเรา ก็จะเป็นตลาดแบบไม่เป็นทางการละตอนนี้ก็คือ
อืม
เขาใครขายอะไรก็มาขายซึ่งมันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหมุนเวียนใช้พื้นที่ตรงนั้นอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ครับถ้าตลาดชุมชนก็จะมีวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดที่เหมือนถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะก็เป็นกลายเป็นตลาดชุมชนอยู่แล้วนักท่องเที่ยวก็ต้องเข้ามาที่ชุมชน
ก็จะมีอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ
แต่แหล่งช้อปปิ้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ฐานผลิตภัณฑ์ของเจ้าบ้านแต่ละแบรนด์เลยครับเขาจะมี shop ของเขาอยู่
อา อ๋อ ค่ะอา
ครับ
ก็มีฐานพอเข้าไปก็จะมีแต่ละจุดว่าต้องแวะจุดไหนจุดไหนนะ
ใช่ครับผม
เราไม่ได้ออกไปขายข้างนอกนะคะที่เป็นริมทาง จุดผลิตภัณฑ์
อ่า ไม่มีครับส่วนใหญ่ก็จะมีช่องทางการขายที่ต่างแตกต่างกันไปแต่ละแบรนด์แต่ละเจ้าเขามี
อืม อืม
channel ในการขาย
อ๋อมีช่องขายช่องทางตัวเอง
ใช่ช่องทางตัวเองอยู่
ค่ะ
การท่องเที่ยวเข้ามาเสริมเข้าเวลาผมพานักท่องเที่ยวเข้าไปบางที เขาได้โอกาสจากนักท่องเที่ยวเยอะครับบางทีคนมาเที่ยวเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ยฮะ
อา
เขาก็ออเดอร์กระเป๋าไป1,000 ชิ้นอะไรเงี้ยครับไว้เป็น souvenir แจกลูกค้าซึ่งโอกาสแบบนี้มันมีหมุนเวียนมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาตั้งหลักอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำสินค้าตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยครับ
โอ้ อืม ค่ะ
ก็ได้เยอะเหมือนกันครับ
ค่ะในส่วนของการตลาดนะคะช่องทางออนไลน์เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยทางชุมชนได้มีการปรับเปลี่ยนไปยังไงไหมคะ มีการเรียนรู้หรือว่าพัฒนาไปไหมคะ
ช่วง ก็ไปอบรมด้าน digital marketing เยอะมากเลยนะนั่งเรียนซูมนั่งออนไลน์กันสุดท้ายแล้วก็มาลงมือปฏิบัติ
อืมค่ะ อา
เปิด เพจไลฟ์สดขายของกันบ้าง
ค่ะ
ลอง boost เพจลองเรียนรู้กิจกรรมออนไลน์ซึ่ง
อืม
มันก็ได้ผลลัพธ์บ้างนะครับบางที
อืม
เราไลฟ์ขายของช่วงไลฟ์อาจจะคนดูน้อยแต่พอเรา
อืม
พอเราจ่ายงบการตลาดไปโปรโมทเพจที่นึงกับ
จบไปแล้ว อา
ได้ return ได้ขายกลับมาก็ได้เรียนรู้เยอะเหมือนกัน
อืมค่ะ
ในช่องทางที่ออนไลน์ครับเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆก็เริ่มได้เอามาใช้
อืมช่องทาง อาค่ะ ค่ะมีสุดท้ายค่ะอยากจะแนะนำว่าชุมชนที่อาจกำลังจะเริ่มต้นหรือว่ารวมกลุ่มกันน่ะค่ะ ต้องทำอะไรบ้าง มีลำดับยังไงบ้างคะมีข้อแนะนำไหมคะ
ก็ จริงๆการรวมกลุ่มกันเนี่ย มันต้องมาจากความต้องการของคนแล้วก็มี mindset ที่ตรงกันอันนี้สำคัญครับว่า
อืม
เรา จะมารวมกันตัวกันเพื่ออะไรแล้วก็เป้าหมายในการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยครับคืออะไร
ค่ะ อืม
ถ้าอย่าเอาปัจจัยด้านของ ตัวเงินมาเป็นที่ตั้งบางคนนี่รวมกลุ่มกันแบ่งปันผลประโยชน์กันทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบเถียงกันเรื่องการเงินก่อนละ
อืม อืม ค่ะ เออ
<laughs> อันนี้ก็จะเฟลกันไปตั้งแต่แรกนะครับ
ค่ะ
อาจจะสานความร่วมมือกันคุยกันให้มากๆแล้วก็
อืม
เหมือนต้องวางเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่า ทิศทางของกลุ่มเพื่ออะไรอย่างผมรวมกลุ่มกันเนี่ยเพื่อจัดการการตลาดร่วมกัน
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
บางกลุ่มอาจจะรวมกันเพื่อเป็นกลุ่มผลิตบางกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มแปรรูปอะไรเงี้ยฮะ
อา ค่ะ อืม
ก็ต้องวางเป้าหมายและกำหนดทิศทางตัวเองชัดเจนแล้วก็อาจจะต้องสร้างแบรนด์อะไรครับ
อืม
สร้างแบรนด์ที่นี่ก็จะเป็นแบรนด์ปลาสามตัวของออนใต้นะครับ
อาค่ะ
ก็สร้างแบรนด์ร่วมกัน
ทำไมเป็นปลาสามตัวอะคะ
ปลาที่นี่ pattern ปลานี่เราได้มาจากเครื่องถ้วยสันกำแพง
อ๋อเครื่องถ้วยนี่เองค่ะ
ครับผมเครื่องถ้วยเซรามิกแล้วก็เอามาสื่อสารปลาสามตัวเราสื่อถึงแม่น้ำสามสายในชุมชนอะไรเงี้ยครับเป็นชุมชนที่มีความอุดมสมบูรณ์ร่มเย็นเอาไว้เล่าเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆผ่านปลาสามตัวอันนี้ก็เป็น
อืม ค่ะ
story ที่นี่ครับ
แม่น้ำอะไรบ้างคะเมื่อกี้ลืมถาม
มีน้ำแม่ออนน้ำแม่ผาแหนและน้ำห้วยลาน
อา อืมอุดมสมบูรณ์เลยนะอย่างงี้
ครับ ครับผม
ค่ะนะคะค่ะก็สุดท้ายเชิญชวนไปเที่ยวชุมชนค่ะช่วงนี้อากาศร้อนนี่ยังไปเที่ยวได้ไหมคะเหมาะไหมคะฤดูนี้หรือว่าไปฤดูไหนได้
ก็ จริงๆที่ออนใต้ก็เที่ยวได้ทุกฤดูครับแล้วก็
อืม
เชิญชวนมาไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับแต่ว่ามีกิจกรรมที่หลากหลาย
ค่ะ อืม
ให้เลือกได้มาท่องเที่ยวกัน
ค่ะ
ครับผมก็เรียนเชิญ
นะคะถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่เข้าไปดูในเพจได้ใช่ไหมคะ
ครับก็ search ออนใต้หรือว่าหมู่บ้านกิจกรรมสร้างสรรค์ออนใต้หรือจะ มาที่ออนใต้ฟาร์มก็ได้ครับก็เป็น
อืม
information center ที่จะให้ข้อมูลท่องเที่ยวอยู่ครับผม
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่มาพูดคุยกับทางรายการแล้วก็ให้ความรู้หลายๆด้านด้วยขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ